สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใสมาเฮ็ดวุ้นว่านหางจระเข้ น้ำเชื่อมใบเตยนะคะ เชื่อมใบเตยค่ะ โอ้ จะบ่ ค่ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวยายใสสิเอาอันนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะเด้อ เอา ตักให้เบิ่งค่ะ มันสิเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนในการเฮ็ดก็ยุ่งยาก ก็ยุ่งยากอยู่ค่ะ คันผู้ใดบ่ทันเป็นเนาะค่ะ คันผู้ใดเป็นแล้วก็บ่ยากค่ะ อันใบเตยยายใสบ่ทันได้เอาออกเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยอันนั่นค่ะ เดี๋ยวเทใส่ขวดนะคะ เทใส่ขวด เทใส่หยัง เราใส่ตู้เย็นค่ะ ยามเฮาสิกินเฮาก็มากินนะคะ ยายใสบ่ทันว่างค่ะ เพราะว่ามันบ่ทันเย็น บัดนี้เย็นแล้ว เดี๋ยวยายใสสิเฮ็ดค่ะ ยายใสสิเอาใบเตยออก แล้วยายใสสิเอาเทใส่ขวด ขวดโหล ขวดปิดฝา แล้วแช่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวก็มากิน จะได้เป็นประโยชน์ก็หลากหลายค่ะ หลากหลายค่ะ เขานี่เขาสิเป็นลักษณะแบบคอลลาเจนค่ะ คอลลาเจนนะคะ จะเป็นคือคล้ายคอลลาเจนค่ะ น้ำไอ้วุ้นว่านหางจระเข้นะ ใบเตยก็มีประโยชน์ วุ้นหางจระเข้ก็มีประโยชน์ร่วมกันค่ะ ก็ดีค่ะ ค่ะ ยายใสเฮ็ดมื้อนี้ค่ะ บ่ได้ขั้นตอนกับ ขั้นตอนยายใสเฮ็ดอยู่ค่ะ แต่ว่ามีปัญหา มันคือสิโหลดบ่ได้นะคะ เพราะว่ายายใสเฮ็ดผิดพลาดประการใด เสียดายเวลาอยู่ค่ะ เป็นเกือบ 2 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ เสียดายเวลาอยู่ค่ะ มันผิดพลาด เน็ตมันหมุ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 นไปหมุนมาเนาะค่ะ หมุนไปหมุนมา มันก็เลยเป็นอิหยังบุค่ะ ยายใสก็ไปหลงกดผิดกดถูก ก็เลยเสียถิ่มค่ะ ยายใสก็เลยเสียดายอยู่ค่ะ เสียดาย เพราะเฮ็ดตั้ง 2 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อุตส่าห์ไลฟ์ตั้ง 2 ชั่วโมง เสียถิ่มไปซื่อๆค่ะ ก็เลยบ่ได้ให้มีนั่นค่ะ โอ้ย อุตส่าห์เฮ็ดตั้งโดนค่ะ เฮ็ดขั้นตอน มันอยู่ในคือไลฟ์นั่นนะคะ หายไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มาพามาเบิ่งค่ะ วุ้นว่านหางจระเข้นะ ไอ้น้ำเชื่อมใบเตยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามมาให้กำลังใจยายใสด้วยดี เสมอมารักทุกคนค่ะ